สวัสดีค่ะ อยู่กับเซรถมือสองเกรด A อีกแล้วนะคะ วันนี้ขนขบวนกระบะแคปมาฝากนะคะ บอกเลยว่าปี ยี่สิบสอง ไมล์หมื่นพันก็มี หรืออยากได้ สามแสน กว่าบาทนะคะ ผ่อนประมาณ หกพัน ต้นก็มีนะคะ เป็นรถตอนอ่าเป็นรถเกรด A ที่คัดสรรมาให้ลูกค้า ก็คือที่อยู่ด้านหลัง ปีใหม่ๆ ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็มีนะคะ อยากได้เป็นสเปคไหนโฉมหน้าใหม่หมูป่าจากโรงงานเลยเราก็มีนะคะ ไม่น้อยๆ ใครได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ นี่นะคะ จอดอยู่เรียงรายอยู่เป็นแถวเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะนะคะ ทุกสีนะคะ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวตามมาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันค่ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สี่แสนต้นนะคะ อ่าผ่อนไม่สูงจนเกินไป หรือใครอยากได้ปี สองพันสิบเก้า ก็ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไม่ เก้าหมื่น นะคะ หรือถ้าเป็นคันนี้ก็ปี สองพันสิบแปด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แสนสามอ่ะ มาที่คันถัดไปเลยค่ะ คันนี้ก็ปี สองพันสิบเก้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้าใหม่ ส่วนปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้เลยจ้า